ตำนานพื้นบ้าน ท้าวแสนปมกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณจังหวัดกำแพงเพชรมีชายผู้หนึ่ง ถูกลอยแพมาติดที่เกาะขี้เหล็กซึ่งอยู่ใต้เมืองกำแพงเพชร ชายผู้นั้นมีรูปร่างน่าเกลียดมีปุ่มปมขึ้นเต็มตัว ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าแสนปมและเรียกเกาะขี้เหล็กว่า เกาะตาปมตามชื่อแสนปมนายแสนปมทำไร่ปลูกพริกปลูกมะเขืออยู่ที่เกาะตาปมนี้และมีมะเขือต้นหนึ่ง อยู่หน้ากระท่อมมีผลใหญ่มากเพราะแสนปมปัสสาวะรดทุกวันวันหนึ่งพระราชธิดาของเจ้าเมืองกำแพงเพชร เสด็จประพาสมาถึงที่เกาะตาปมทอดพระเนตรเห็นผลมะเขือก็นึกอยากเสวยจึงให้นางสนมไปขอเจ้าของมะเขือ นายแสนปมจึงเก็บผลมะเขือไปถวายหลังจากพระราชธิดาเสวยผลมะเขือแล้วไม่นานก็ทรงพระครรภ์ เจ้าเมืองกำแพงเพชรทรงพิโรธมากเพราะพระราชธิดาไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นพ่อ ต่อมาพระราชธิดาทรงมีพระประสูติการเป็นพระราชโอรสเจริญวัยน่ารักเจ้าเมืองผู้เป็นพ่อ จึงรับสั่งให้เสนาเป่าประกาศให้ผู้ชายทุกคนมาเสี่ยงทายเป็นพระบิดาของพระราชโอรสโดยอธิษฐานว่า ถ้าผู้ใดเป็นบิดาจริงก็ขอให้พระราชโอรสคลานเข้าไปหาบรรดาผู้ชายทุกคนไม่ว่าหนุ่มแก่ชรายาจกเข็นใจ เศรษฐีเจ้าต่างเมืองต่างพากันมาร่วมเสี่ยงทายเป็นบิดาของพระราชโอรส แต่พระราชโอรสก็ไม่ได้คลานไปหาใครเลยแม้จะใช้ของโลดใจอย่างไรก็ตาม เจ้าเมืองแปลกพระทัยจึงให้เสนาไปตามผู้ชายคนสุดท้ายในเมืองคือนายแสนปมเข้ามาเสี่ยงทาย นายแสนปมไม่อาจขัดบัญชาเจ้าเมืองจึงมาพร้อมกับก้อนข้าวเย็นหนึ่งก้อน เมื่อมาถึงเข้าเสี่ยงทายกลับปรากฏว่าพระราชโอรสได้คลานเข้ามาหาและเสวยข้าวเย็นในมือนายแสนปม เจ้าเมืองจึงจำต้องยกพระราชธิดาให้แก่นายแสนปมและด้วยความโกรธจึงขับไล่ให้คนทั้งสามคนกลับไปอยู่ที่เก่า เกาะตาปมดังเก่าวันหนึ่งนายแสนปมไปทอดแหที่คลองขมิ้นทอดครั้งใดก็ได้แต่ขมิ้นขึ้นมาจนเต็มลำเรือแสนปมแปลกใจมาก เมื่อกลับไปบ้านขมิ้นกลับกลายเป็นทองคำนายแสนปมจึงนำทองคำไปทำเปลให้ลูกและตั้งชื่อลูกว่าอู่ทอง แล้วนายแสนปมก็เริ่มมีฐานะมีข้าทาสบริวารมาอาศัยอยู่ร่วมกันสุขสบายขึ้นกว่าแต่ก่อน วันหนึ่งนายแสนปมเกิดเบื่อชีวิตสุขสบายจึงลงไปถางไร่ที่ปลายน้ำ ก็พบว่าต้นไม้ที่ถางทิ้งไปนั้นกลับมาขึ้นงดงามตามเดิมนายแสนปมจึงถางใหม่ แต่วันรุ่งขึ้นก็ปรากฏเหตุการณ์เหมือนเดิมนายแสนปมสงสัยจึงถางไร่แล้วแอบเฝ้าดู ก็เห็นลิงตัวหนึ่งออกมาจากป่ากับกลองใบหนึ่งพอลิงตีกลองขึ้น ต้นไม้ในป่าก็กลับงอกงามขึ้นเหมือนเดิมใหม่นายแสนปมจึงแย่งกลองนั้นมาจากลิง และทดลองตีกลองพร้อมกับทดลองอธิษฐานในใจไปต่างๆนานา จนแจ้งในสรรพคุณของกลองแล้วครบถ้วนจึงเอากลองกลับบ้านและเล่าให้พระราชธิดาฟังครั้งนี้ นายแสนปมตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับตีกลองปรากฏว่าพื้นที่เกาะปมกลับกลายเป็นเมืองใหม่มีปราสาทราชวัง นายแสนปมและครอบครัวจึงเข้าไปอาศัยอยู่ให้ชื่อเมืองใหม่แห่งนี้ว่าเมืองเทพนคร และตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองผู้คนจึงเรียกขานว่าท้าวแสนปมและบุตรชายจึงได้รับการเรียกขานใหม่ว่า ท้าวอู่ทองจากนั้นเมื่อท้าวอู่ทองเติบโตขึ้นก็ออกเดินทางไปผจญภัยตามวิถีทางของตนกล่าวกันว่า ท้าวอู่ทององค์นี้ก็คือพระราชบิดาท้าวอู่ทองปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับตำนานท้าวแสนปมถ้าหากชอบแล้วก็ช่วยกันกดถูกใจและกดติดตาม